สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะรายการที่จะพาทุกๆคนนะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 นะคะคุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีเช่นเคยค่ะก็จะมาเจอกันได้นะคะหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุค่ะเป็นประจำนะคะที่นี่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวค่ะเปิดวิทยุเปิดออนไลน์ Facebook นะคะมาฟังกันค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะที่ Facebook สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Biztalk นะคะรวมไปถึงเว็บไซต์ www.biztalknews.com ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามรายการย้อนหลังก็เข้าไปดูได้นะคะที่ YouTube Channel Biztalk News ค่ะนอกจากนี้เรายังมีคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจนะคะมาให้ได้ติดตามในทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียกันด้วยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องบอกว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลปีใหม่แล้วก็เริ่มปี 2568 อย่างเป็นทางการนะคะเหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่ทำธุรกิจก็คงจะต้องมองหาถึงเรื่องของโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2568 ด้วยนะคะและแน่นอนค่ะว่าเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าเกิดว่าเราปรับตัวไม่ทันนะคะเราก็อาจจะได้รับผลกระทบค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทคโนโลยีนะคะทางด้านของเศรษฐกิจรวมไปถึงภัยคุกคามต่างๆที่เป็นปัจจัยภายนอกนะคะที่อยู่เหนือการควบคุมของเราเองเนี่ยเราก็คงจะต้องเตรียมการรับมือกันให้ทันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในปี 2568 ความท้าทายอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการในบ้านเรานะคะแล้วก็จะต้องมีการเตรียมตัวรับมือจะต้องรับมือกันอย่างไรนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการในกลุ่มของ SME ที่ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีที่มีความสาหัสสากรรจ์กันพอสมควรนะคะวันนี้จะพาทุกคนค่ะไปพูดคุยกับพี่ป้อมนะคะคุณภาวุธ พงษ์วิทยภาณุ CEO ของตลาด .com Group ค่ะวันนี้ก็จะมาฉายภาพให้เราได้เห็นกันนะคะว่าความท้าทายสำหรับผู้ประกอบการ SME ไทยโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ในปี 2568 จะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ป้อมพร้อมๆกันค่ะ ก็เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะก็คือเรื่องของความท้าทายสำหรับผู้ประกอบการไทยในปี 2568 ซึ่งก็ทราบว่าพี่ป้อมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการแล้วก็อยู่ในวงการกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวเรามองเห็นทิศทางหรือว่าแนวโน้มยังไงบ้างคะที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นความท้าทายที่ผู้ประกอบการไทยจะต้องเตรียมรับมือในปีหน้า
โอเค อย่างแรกก็คือ ตอนนี้ต้องยอมรับว่า E-commerce มันกลายเป็นเรื่องเขาเรียกว่าปกติแล้ว E-commerce กลายเป็นส่วนสำคัญของ ทั้งคนทำธุรกิจนะครับ รวมถึงในแง่ของประชาชนพวกเรานะฮะ ซึ่งอย่างแรกข้อแรกเลยที่เห็นได้ความท้าทายคือ การค้าขายออนไลน์วันนี้เนี่ย มันผูกขาดโดยต่างชาติโดยสิ้นเชิง นะครับ เราพูดถึงแพลตฟอร์มอย่าง Lazada Shopee TikTok นะครับ รวมไปถึงเราสั่งอาหารกัน เราพูดถึงตัว Grab นะครับ เราพูดถึง Food Panda พวกเนี้ยนะครับ ก็ล้วนเป็นต่างชาติทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นพอเริ่มถูกผูกขาดปุ๊บเนี่ย แต่ละเจ้าก็พยายามจะยึดลูกค้าเอาไว้นะครับ ฉะนั้นบรรดาร้านค้าที่ขายของในพวก Marketplace เนี่ย ก็จะถูกเขาเรียกว่ายึดเป็นตัวประกัน ก็คือข้อมูลของเขาของเราเองเนี่ยก็จะถูกปิดไม่ให้ถูกโยกออกไปข้างนอกได้นะครับ ก็ ข้อแรกก็คือเป็นความท้าทายมากๆเลย ในขณะเดียวกันเมื่อ E-commerce ถูกผูกขาด แต่เผอิญเนี่ยคู่แข่งก็เยอะมากขึ้นนะครับ มันก็มีคู่แข่งจากต่างประเทศโผล่เข้ามา
ค่ะ
สินค้าจากประเทศจีน
อือฮึ
นะครับ สินค้าจากผู้เล่นที่มีความหลากหลาย เจ้าของแบรนด์สินค้าที่เมื่อก่อนเคยส่งสินค้าให้เรา วันนี้เจ้าของแบรนด์ก็ลงมาแข่งกับเราด้วยเหมือนกันในฐานะที่เราต้องไปรับของเข้ามาขาย ฉะนั้นถือว่า ท้าทายมากครับ นั่นคือข้อแรกนะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้อ2ครับ วันนี้เนี่ยเมื่อมันเกิดข้อแรกขึ้นปุ๊บเนี่ย คนก็เริ่มบอกโอ้ไม่ไหวแล้ว ฉันอยู่กับพวก Marketplace อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ เขาก็เริ่มบอกว่าฉันต้องมีช่องทางของตัวเองนะครับ ผมเรียกว่าเป็น own channel นะครับ เพราะว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดเราไปพึ่งพา ใช้พวก Marketplace ขายของ ซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่าราคาค่าบริการเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขายของผ่าน Marketplace เนี่ยค่าคอมมิชชั่นรวมๆไปมันเกือบประมาณ 20% บางคนโดนไปถึง 50% เลยก็ดีนะครับฉะนั้นวันนี้บอกได้เลยว่าการขายของออนไลน์
อือฮึ
มันถูกบีบบังคับมากขึ้นทุกคนก็เลยต้องหันมาทำช่องทางตัวเอง
ค่ะ
นะครับ ช่องทางตัวเองก็เช่นเรามีเว็บไซต์ตัวเองนะครับ เรามีช่องทางที่เอาไว้คุยกับลูกค้าตรงได้นะครับ ไม่ต้องไปผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ผมเรียกว่า own channel นะครับ
อือฮึ
ข้อ 3 ก็เป็นความท้าทายที่หนักมากก็คือสินค้าจีนเนี่ยที่เราคุยกันมาตลอดหลายปีเนี่ยวันนี้ ต้องบอกได้เลยว่า ในปี 2025 นะฮะปีต่อไปเนี่ย สินค้าจีนจะเข้ามาแต่จะเข้ามาแบบถูกกฎหมายมากขึ้นแล้วจากเดิมที่เขาหลบๆซ่อนๆนะครับ ของที่ไม่มาตรฐานของที่ไม่มีอย.หรือไม่มีมอก.อะไรต่างๆบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยภาครัฐเองก็เริ่มเอาจริงเอาจังมากขึ้นทำให้สินค้าเหล่านี้เข้ามาในประเทศลำบากมากขึ้นแต่บอกได้เลยว่าต่อไปเนี่ยสินค้าพวกนี้มันจะเข้ามาถูกกฎหมายมากขึ้นมีการขออนุญาตมีการทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เขาก็ยังได้เปรียบเราอยู่ดี ในแง่เรื่องราคาที่ถูกนะครับฉะนั้น สินค้าจีนก็ยังเป็นความท้าทายอย่างมหาศาลเลยสำหรับคนทำธุรกิจประเทศไทยวันนี้ แต่ภาพรวมถ้าเกิดวันนี้เอาภาพรวม3ข้อแรกก็คือ1คือการช่องทางการขายบนออนไลน์ 100% แล้วนะครับแล้วก็สินค้าจีนก็โหดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับข้ออื่นครับก็คือต่อไปการขายของเนี่ยมันจะเริ่มเป็น ผมใช้คำว่า 3C นะครับ 3C e-commerce ก็คือ1มันจะต้องเป็น การจะขายของได้เนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งคือ มีคอนเทนต์ก่อนมีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะขายของได้ก็ต้องมี story มีเรื่องราวมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือ C แรกก็คือ C content นะครับ พอเราเริ่มมีคอนเทนต์เนี่ยนะครับเราทำ TikTok ทำอะไรต่างๆมันจะเริ่มเกิด community เริ่มเกิด fan base ที่ติดตามเรามีคนรู้จักเราอยากตามเรานะครับมันจะเริ่มเกิด C ที่2คือ community แล้วมันจะเริ่มนำไปสู่
ค่ะ
C ที่3คือ commerce นะครับฉะนั้นการขายของ ในปีหน้าเนี่ยมันจะเน้นเรื่อง 3 C มากขึ้นก็คือ content ทำให้เกิด community และ drive ให้เกิด commerce นะครับนั่นคือ 3 C นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการที่จะต้องเตรียมรับมือคือต้องบอกว่าเป็นทางรอดดีกว่าเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างสาหัสสากรรจ์เป็นปัญหารอบด้านความท้าทายรอบด้านสำหรับผู้ประกอบการ SME แล้วก็ E-Commerce ทีนี้ปีหน้าเราเห็น3ข้อแล้วที่เป็นความท้าทายทางรอด 3C อย่างเดียวพอไหมคะหรือว่าจะต้องมีอย่างอื่นอีกด้วย
ไม่พอ คือทางต้องบอกว่าช่องทางการขายของในวันนี้นะครับคนทำธุรกิจเนี่ย มันออนไลน์มาแล้วแต่คำถามคือในออนไลน์มันก็มีเยอะมากวันนี้เราเข้า Marketplace Lazada Shopee ในขณะที่วันนี้ TikTok เริ่มมาแรงมากขึ้นนะครับเราเองก็ต้องเข้าไปอยู่ในโลกของ TikTok ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ TikTok ขึ้นมา แซง Lazada แล้วนะครับขึ้นเป็นเบอร์2แล้วนะครับก็เราก็ต้องเข้าไปนะครับ ในขณะเดียวกัน การทำขายของวันนี้ไม่ใช่แบบแค่เอาสินค้าไปวางไว้เฉยในเว็บไซต์แล้วจะขายของได้มันต้องเริ่มเข้าสู่การทำพวก video commerce ครับ
อือฮึ
ฉะนั้น video commerce คือพวก short video เช่นทำวิดีโอสั้นนะครับซึ่งเมื่อก่อนทุกคนจะไปที่
ค่ะ
TikTok นะครับแต่วันนี้เนี่ย ด้วยความร่วมมือของ Shopee นะครับจับมือกับ YouTube ทำให้เราสามารถทำเขาเรียกว่าทำวิดีโอสั้นนะครับแล้วก็แนะนำสินค้าและบริการได้ผ่านในแง่ของ YouTube นะครับจับมือกับ Shopee ด้วยเหมือนกันฉะนั้นวิดีโอสั้นจะกลายเป็นเครื่องมือใหม่ของคนทำธุรกิจนะครับฉะนั้นเราต้องเริ่มหัดใช้โทรศัพท์มือถือมาตัดต่อเริ่มทำ storytelling เริ่มเล่าเรื่องราวทำให้คนอยากติดตามเราไม่ใช่แค่วางสินค้านะครับฉะนั้นนี่คือทางออกทางหนึ่งก็คือจากเดิมขายของอ่ะ พูดง่ายคือคุณก็ต้องเริ่มเล่นแล้วเล่นละครเป็น <laughs> เริ่มตัดต่อเป็นเพราะวันนี้การเสพหรือการที่จะให้คนสนใจสินค้าเขาจะเสพคอนเทนต์ที่เป็นรูปแบบที่ไม่ใช่ตัวหนังสือแหละเขาจะเป็นวิดีโอสั้นซึ่งวันนี้วิดีโอสั้นหรือ
ค่ะ
short video เป็นตัวที่ต้องบอกว่าต้องทำนะครับ
อือฮึ อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือวันนี้ AI มาเยอะมากบอกได้เลยว่าในช่วงแบบ เดือน2เดือนนี้ AI นี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังหูมันคนละเรื่องเลยนะครับ
<chuckles>
AI มันเก่งโคตรเก่งเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเราจะเริ่มเข้าสู่ยุคของ AI Commerce ก็คือยุคที่เราจะต้องคนทำธุรกิจต้องเอา AI เข้ามาใช้ เอา AI มาช่วยการทำรูปภาพสินค้าการแต่งภาพนะครับเมื่อก่อนต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์มาไปจ้างคนมาถือสินค้า วันนี้ไม่ต้องใช้ AI เสกมาได้เลยนะครับการเขียนข้อมูลสินค้าการวางกลยุทธ์การหากลุ่มเป้าหมายการหา target หาลูกค้า AI ช่วยได้หมดเลย
ค่ะ
ฉะนั้น AI Commerce เป็นสิ่งที่คนทำธุรกิจคนไทยต้องเอามาใช้แบบคือต้องอ่ะไม่มีคำว่าไม่อ่ะยังไงก็ต้องใช้เพราะถ้าเกิดคุณไม่ใช้
อือฮึ
ผมใช้ว่าคุณซวยเพราะว่าคู่แข่งคุณจะเอามาใช้แล้วคุณจะสู้เขาไม่ได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้
อืมแต่ดูแล้วทักษะของผู้ประกอบการไทยในการใช้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันสู้กับคู่แข่งได้ไหมคะเพราะว่าเท่าที่เคยเห็นเนี่ยคืออย่างเอาง่ายๆเป็น Social Commerce ของจีนเองเขาก็มีสตูดิโอของเขาเองทำทุกอย่างเองแบบเรียกได้ว่าค่อนข้างจะมืออาชีพเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยในส่วนของทักษะของผู้ประกอบการคนไทยเราไปถึงไหนแล้วอะคะตอนนี้ก่อนที่จะไปถึง AI-Commerce นะคะ
ของคือทักษะไทยก็ต้องบอกว่าเรามีคนเก่งอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าคนเก่งคนไทยเนี่ยก็จะมีเมื่อเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะนะครับฉะนั้นเมื่อเปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เรามีไม่เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับเขาเรียกว่าคู่แข่งจากประเทศจีนจริงๆประเทศจีนมาเมืองไทยไม่ได้เมื่อเปรียบเทียบกับคนในประเทศเขาออกมาไม่เยอะ แต่พอที่ไม่เยอะมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยด้วยความที่ประเทศเราเล็กกว่าเขาเยอะมันก็เลยดูเยอะมากนะครับเพราะถามว่าทำไมคนจีนถึงออกมานอกประเทศเพราะการแข่งขันในประเทศจีนมันรุนแรงและมันโหดร้ายมากวันนี้เนี่ยการขายของ
ค่ะ อือฮึ
E-Commerce ในจีนเนี่ยยิ่งขายยิ่งขาดทุนเพราะมันแข่งขันกันดุเดือดมากส่งสินค้าฟรีนะครับ
ค่ะ
สินค้าเอาไปลองใช้แล้วพฤติกรรมคนจีนวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะคือซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยลองใช้ไม่กี่ครั้งก็คืนสินค้า
อือฮึ
มันกลายเป็นว่ายิ่งขายยิ่งขาดทุนนะครับฉะนั้นเขาเองก็เลยโดดหนี จากตลาดที่แข่งขันสูงเนี่ยออกมาในตลาดที่การแข่งขันมันยังไม่สูงมากนักนะครับโดยเฉพาะตลาดในประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างกฎหมายเราไม่รุนแรงนะครับเขาสามารถขนสินค้าข้ามมาในประเทศไทยได้ไม่ยากนะครับแล้วก็อย่างคือประเทศไทยเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าวัฒนธรรมก็มีความใกล้ชิดกับคนจีนอยู่แล้วจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนจีนถึงแห่เข้ามาในประเทศไทยเยอะมากเลยทีเดียวนี่แหละครับ
อือฮึ
แล้วนอกจากนี้เทคโนโลยีเขาล้ำหน้ามากฉะนั้นการที่เขาข้ามมาในประเทศไทยแล้วเขายกเทคโนโลยีเขาเข้ามานะครับมันเหมือนกับเขามีอาวุธอะอาวุธเขาหนักกับเราเยอะอะนะครับคนไทยยังถือสอบถือจอบถือเสียมอยู่เลยอะแต่เขามาเขามีปืนเขามีเลเซอร์แล้วอะ
<chuckles> ค่ะ อืม
<laughs> ฉะนั้นเขาเลยได้เปรียบกับเราเยอะเลยทีเดียวครับครับผม
ค่ะ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็จะต้องมีการพัฒนาทักษะแล้วก็ฝีมือทางด้านการทำคอนเทนต์ด้วยเพื่อที่จะขายของสินค้าของเราให้ได้แล้วก็แข่งขันกันได้ในตลาดทีนี้มองข้ามไปถึงปีหน้าที่พี่ป้อมเองบอกว่าตัว AI-Commerce เนี่ยมาแรงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ skill ทางด้าน AI ของผู้ประกอบการตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะแล้วก็จะต้องมีการพัฒนาอะไรยังไงบ้างเพื่อให้แข่งขันได้อะค่ะ
คือตอนที่เราแบ่งกลุ่มคนที่ใช้ AI เป็นเนี่ย ได้หลายกลุ่มต้องบอกว่าคนที่ใช้ AI เป็นจริงๆเนี่ยเป็นแบบเป็นจริงๆเลยนะฮะมีอยู่น้อยมากครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นก็จะใช้เป็นแบบผิวเผินเอ้ยมี ChatGPT เอาไปถามคำถามไม่กี่คำเอาไปสร้างรูปยังไม่ค่อยมีกลุ่มคนนักธุรกิจหรือคนทำธุรกิจไทยใช้ AI อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งนี่คือความน่าเสียดายมาก นะครับ และไอ้กลุ่มใหญ่เลยที่เห็นก็คือใช้ไม่เป็นเลยนะครับซึ่งวันนี้ได้บอก AI การแข่งขันมันสูงมากจริงนะครับGoogle นะครับ OpenAI Microsoft นะครับ หลายค่ายก็หันมาใช้ AI กันพัฒนา AI กันเยอะมากเลยทีเดียวนะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถใช้ AI ได้ใช้จริงๆใช้ในเชิงธุรกิจได้นะครับ ใช้ในแต่ละงานงานบัญชีเอา AI ไปใช้งานฝ่ายบุคคลงานขายงานทางด้านการทำกราฟิกการทำ Product ผมบอกได้เลยว่าธุรกิจคุณเนี่ยจะมีประสิทธิภาพไม่ใช่เพิ่มขึ้น 10-20% แต่มันกำลังเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปเป็น 100-200% เลย ยังไงก็ต้องใช้นะครับแล้ววันนี้ AI หลายๆตัวเนี่ยใช้ฟรีแล้ววันนี้ ChatGPT เปิดบริการหลายๆตัวฟรีนะครับฉะนั้นวันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณผมมันเหมือนกันเหมือนกับสมัยก่อนอะถ้าเกิดเราพูดถึง5ปี10ปีก่อนทุกคนบอกว่าเฮ้ยคุณต้องขายของออนไลน์ วันนี้ออนไลน์เป็นเรื่องปกติแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นผมพูดเหมือนกันเลยว่าวันนี้ AI เป็นสิ่งที่ใครเข้ามาก่อนคนนั้นได้เปรียบฉะนั้นหากคุณยังอยากจะนำคู่แข่งอยากชนะคู่แข่ง คุณต้องตัวเองเข้าไปอยู่รู้จัก AI ใช้ AI ในกับธุรกิจทุกๆด้านครับ
ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรไหมคะเพราะว่าจะเข้าสู่ปี 2568 แล้วความท้าทายอย่างที่พี่ป้อมบอกก็รอบด้านเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ผู้ประกอบการในวงการ E-Commerce เองหรือว่า SME เองเนี่ยสามารถแข่งขันได้อยู่รอดได้มีคาถาสำคัญไหมคะพี่ป้อม
คาถาสำคัญคือ1วันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีครับคำเดียวเลยครับวันนี้ถ้าเกิดคุณยังขายของแบบเดิมและ จะทำงานแบบเดิมอยู่ว่าอันตรายมากและการใช้เทคโนโลยีไม่ใช่แบบเทคโนโลยี basic ถ้าเกิดบางคนบอกเอ้ยผมก็ใช้แล้วนะผมก็ใช้ LINE นะผมก็ขายของใน Lazada Shopee นะผมเรียกว่านั่นคือ basic นั่นคือขั้นต่ำแต่วันนี้เนี่ยการใช้เทคโนโลยีมันต้องขั้นสูงมากขึ้นเพราะวันนี้ไอ้สิ่งที่คุณใช้อยู่มันเป็นการว่าทุกคนใช้กันหมดแล้วอะคุณไม่ได้มีความแตกต่างกับเขาแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถยกระดับตัวเองใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้นหันมาใช้
ค่ะ
AI หาช่องทางหลากหลายมากขึ้นเริ่มทำวิดีโอสั้นมากขึ้นนะครับเริ่มใช้การตลาดในเชิง Advanced มีล้ำหน้ามากขึ้นซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้มีเต็มไปหมดในโลกออนไลน์ครับมันอยู่ปลายนิ้วคุณเลยวันนี้ฉะนั้นคุณในฐานะที่คุณทำธุรกิจคุณต้องพยายามเรียนรู้เหล่านี้และพยายามปรับองค์กรคุณให้ เท่าทันและเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถอยู่รอดกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ครับ
และนั่นนะคะก็เป็นมุมมองของตัวพ่อนะคะของผู้ประกอบการทางด้าน E-Commerce เลยก็ว่าได้ค่ะคุณป้อม-ภาวุธ พงษ์วิทยภาณุนะคะหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีค่ะท่านก็ได้ไปพูดถึงเรื่องนี้นะคะสะท้อนมุมมองให้กับฝั่งการเมืองได้มีการพิจารณารวมไปถึงการเตรียมกฎหมายเตรียมมาตรการต่างๆเพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นและแน่นอนนะคะว่าผู้ประกอบการอย่างเราเนี่ยก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้รับมือความเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันค่ะ